โอ้ วันนี้อยู่ที่น้ำตกพุม่วงนะฮะ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เข้ามาดูกันนะฮะน้ำตกช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการปรับใหม่นะครับมีการใช้น้ำ นะครับจากแม่น้ำขึ้นมาแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ นะครับในการที่จะสูบน้ำขึ้นมาใช้ นะครับตัวนี้จะเป็นชั้นประมาณชั้นล่างๆแล้วนะครับประมาณชั้นที่3ชั้นที่3ที่4ที่5นะครับ ก็จะเป็น นะฮะเป็นการก่อ คอนกรีต ก็มีน้ำไหลนะฮะนี่ นะครับตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3สูงประมาณสัก5 เมตรได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูชั้นข้างบนกัน นะครับเดินไปเรื่อยๆ ถือว่าน้ำใสอยู่นะฮะน้ำใสมากเลย มีที่นั่งทานอาหารนะครับเป็นต้นไผ่ อากาศร่มรื่น นะครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่4นะครับชั้นที่4ถือว่าน้ำใส นะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ น้ำที่จะสูบขึ้นมานี่น่าจะยังน้อยอยู่นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเยอะแล้วก็จะข้ามผนังคอนกรีตเนี่ยขึ้นมาเลย นะครับคงสวยน่าดูวันนี้นะครับถ้าฝนตกก็เยอะ นะครับ นี่ชั้นที่4เราไปดูชั้นที่5นะครับเป็นแค่ว่าชั้นที่ว่าสวย นะครับชั้นว่าสวย ชั้นนี้ก็น้ำถือว่ายังน้อยอยู่